สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Infestation หนึ่งครั้งครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วครับ หลังจากที่สัญญาไว้ภายในคลิปที่แล้วครับว่าในคลิปนี้ครับ จะมีไอเทมพิเศษ 2 ชิ้นครับ จะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกันครับ ไม่รอช้าครับ เราไปดูกันเลยครับ นี่ครับไอเทม 2 ชิ้นนี้ครับที่ผมจะทำมารีวิวในวันนี้ครับโดยชิ้นแรกจะเป็น sniper Cheytac M200 ครับ เป็น sniper ใหม่ของเกม Infestation ครับ เรียกได้ว่าตอนนี้ครับ ณ เวลานี้ของเกม Infestation ครับ ยังไม่มีใครมีไว้ครอบครองแน่นอนครับ ผมว่าผมน่าจะเป็นคนแรกครับ และอีกหนึ่งชิ้นครับ นั่นก็คือเจ้าตัว Razer Blade ครับ ดาบในตำนานครับ เป็นอาวุธระยะประชิดที่โดยตีตาโดยแบรนด์ Razer นะครับ เป็นอาวุธของเกม Infestation เดี๋ยวผมจะพาไปดูทั้ง2ชิ้นเลยครับ ว่าความเท่เนี่ยมันมีความเท่ขนาดไหนครับ ก่อนอื่นครับ เราไปดูเจ้าตัว Cheytac M200 กันก่อนครับ เจ้าตัว Cheytac M200 นี้ครับ อย่างที่ผมบอกไปว่ามันเป็นปืนใหม่ของเกม Infestation ครับ โดยสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะสัมผัสเจ้าตัวปืน Cheytac นี้ครับ ไปในงาน EXL 2015 Presented by Unity and Asus ครับ มีให้เพื่อนๆได้ทดสอบ ทดลองเล่นทดลองยิงกันแน่นอนครับ ภายในบูธของเกม Infestation เลย สามารถไปทดสอบ แล้วก็เล่นกิจกรรมภายในบูธของเกม Infestation ได้ครับ รับรองว่าไม่กลับบ้านมือเปล่าแน่นอนครับ ก่อนจะทดสอบความแรงครับ เรามาดูหน้าตาของปืนก่อนครับ และนี่ครับหน้าตาของปืนครับ โดยปืนนี้ครับนอกจากจะมีการอัปเดตปืนเข้าใหม่แล้วครับ ต้องมีกระสุนอันใหม่ครับ โดยใช้เฉพาะกับปืนกระบอกนี้ครับ แล้วก็ตัวเก็บเสียงครับ ตัวเซนเซอร์ตัวเก็บเสียงเอง แล้วก็ scope ครับ มาดูเรื่อง scope scope ปกติจะเป็น M200 scope ครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยนได้ครับ ในคลิปนี้ผมก็ขอใช้ scope มาตรฐานของมันก่อนแล้วกันนะครับ โดย scope มาตรฐานของมันครับ หน้าตา scope ก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่หน้าตา scope ครับทางทีมงาน Infestation บอกผมมาอีกว่าปืนนี้ครับ แรงกว่าแม่นกว่า เงียบกว่าครับเรามาดูกันว่ามันจะแรงกว่า แม่นกว่า เงียบกว่าจริงไหมครับ นี่ครับ นี่ครับอัตราการยิงต่อเนื่องครับ เพื่อนๆฟังเสียงคลิกผมเอาแล้วกันนะครับ ผมก็บอกไม่ได้เหมือนกันว่ายิงต่อเนื่องได้ขนาดไหนครับ นี่ครับ อีกหนึ่งนัด ไหนเราลองมาใส่เก็บเสียงกันบ้างครับว่ายิงแล้วเสียงเก็บเสียงมันจะเป็นยังไงครับ โอ้โหเงียบมาก อย่างกับยิงฮันนี่ โอ้โหเงียบสุดๆ ต่อมาหลังจากที่เราดูเรื่อง ความแรงกันไปแล้วครับเอ้ยไม่ใช่ความแรงครับ เรื่องเสียงไปแล้วครับเรามาดูเรื่องความแรงครับ ทดสอบขั้นแรกครับก็ยิงไม้ยิงโล่ปกติครับ โล่ไม้ก่อนครับ นัดที่1ครับ นัดที่2ครับโล่ไม้แค่2นัดครับโล่เหล็กครับ ที่1ครับ นัดที่2 3นัดครับโล่เหล็ก ต่อมา NVIDIA ครับ1ครับ 2 3 4 5ครับ 6 7นั่นอยู่ที่9นัดครับ เอา8นัดครับ โล่ NVIDIA ยังใช้แค่8นัดครับโล่ที่เขาว่าแข็งนักแข็งหนาครับยังใช้แค่8นัดครับ ถือได้ว่าปืนนี้นี่แรงมากๆครับแรงพอสมควรเลยครับ ต่อมาครับเราไปดูเรื่องการยิงคนกันดีกว่าครับถ้าผมยิงคนในระยะสัก100-160 เมตรครับดูว่าจะเป็นยังไงครับเรามาลองยิงคนกันดีกว่าครับ ส่วนคนนั่นก็คือตัวผมเองนะครับผมเอาไปยืนไว้เพื่อจะมาทดสอบให้เพื่อนๆได้รู้กันว่า ยิงแล้วมันจะเป็นยังไงครับ โดยคนนั้นก็ใส่เกราะสว่างครับกับหมวกชุดเต็มครับ skill ของตัวละครเต็มเปี่ยมทุก skill ครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับยิงคนครับ ผมคิดว่าระยะของการยิง sniper กระบอกนี้ครับมันน่าจะยิงได้ไกลกว่านี้นะครับถ้าให้เดาน่าจะอยู่ที่ประมาณ400 เมตรระยะหวังผลนะครับ400 เมตรถึง500 เมตรครับ แต่ด้วยเนื่องจากตัวผมเองครับ ถ้าตัวผมนี้ถอดเกราะ ไม่มีปืนตัวเปล่าๆไปสู้กับซอมบี้ยังไม่รู้เลยครับว่าใครจะชนะ ผมก็เลยขอยิงในระยะแค่100 กว่าเมตร160 กว่าเมตรแล้วกันนะครับ ให้เพื่อนๆได้รู้กันว่ามันจะแรงขนาดไหน เอาเลยนะครับ เรียบร้อยครับนัดเดียวที่หัวรู้เรื่องครับ แรงจริงอะไรจริงครับ ศพกองครับนอนกองครับ นี่ครับให้ดูหน้าตาของปืน sniper อีกทีครับ สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะร่วมทดสอบปืนนี้ครับ ภายในงาน EXL 2015 Presented by Unity and ASUS ครับ มีให้เพื่อนได้ทดสอบกันครับ มีให้เพื่อนได้สัมผัสกันแน่นอนครับสำหรับปืนกระบอกนี้ครับ มาต่อมาครับ เดี๋ยวตอนนี้มันกี่โมงแล้ววะ ตอนนี้มัน 18 นาฬิกาครับ โอเค เดี๋ยวรอสัก 19 นาฬิกาครับ เดี๋ยวผมจะมาทดสอบเจ้าตัว ดาบ Razer Blade กันดีกว่าครับ เพราะว่าเนื่องจาก ว่าเจ้าตัวดาบ Razer Blade ครับ มัน ถ้าเราจะไปทดสอบในที่มืดๆครับ มันจะสวยกว่าครับ คือตัวดาบเนี่ยมันจะสว่างออกมามากกว่าครับ เพราะว่าถ้าเรามาทดสอบกลางวันอย่างนี้ สีมันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ ถามว่ามันกลางวันมันสวยไหมมันก็สวยแหละครับ เด่นเด่นมากอยู่แล้วครับ ให้เพื่อนๆไปยืนอยู่ไกลๆมามองมานี่รับรองว่า ตื่นตาตื่นใจแน่นอนครับ แต่ในกลางคืนมันจะยิ่งสวยขึ้นไปอีกครับ หรือว่าในตอนช่วงหัวค่ำครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับผมอีกครั้งครับ สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งครับ ต่อกันในคลิปเดิมเลยครับ สำหรับในตอนนี้ครับ ผมจะมาแนะนำเจ้าตัว Razer Blade ให้เพื่อนๆได้รู้จักกันครับ ก่อนอื่นเลยผมขอบอกก่อนว่าถ้าสำหรับเพื่อนๆที่อยากได้เจ้าตัว Razer Blade นี้ครับ ให้เพื่อนๆเข้าไปร่วมกิจกรรมในงาน EXL 2015 Presented by Unity and ASUS ครับ และเข้าไปร่วมกิจกรรมในบูธ2บูธนี้ครับ 1 คือบูธ Infestation ครับ 2 บูธ Razer ครับ สำหรับเพื่อนๆที่เข้าไปร่วมกิจกรรมใน 2 บูธนี้ครับ เพื่อนๆก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับเจ้าตัวไอเทมอย่าง Razer Blade นี้ไปครอบครองครับ สำหรับเพื่อนๆที่จะไปซื้อ Gaming Gear ของผลิตภัณฑ์ Razer ครับ เพื่อนๆก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับเจ้าตัว Razer Blade นี้เป็นของแถมด้วยนะครับ อันนี้แบบพิเศษสุดๆสำหรับ Razer เลยครับ อ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ผมให้ดูเจ้าตัวหน้าตาของ Razer Blade ครับ นี่ครับ หน้าตาของ Razer Blade เป็นแบบนี้ครับ เป็นสีเขียวดำ มาในธีมเขียวดำครับ งานนี้ เดี๋ยวผมพาไปฟันซอมบี้ให้ดูดีกว่า ผมว่าผมน่าจะเป็นคนแรก แรกๆในเกม Infestation นะครับ ที่ ได้สิทธิ์ พิเศษจาก Razer แล้วก็ ทีมงาน Infestation ได้เอามาแนะนำหรือว่าเอามารีวิวให้เพื่อนๆได้เห็นกัน นี่ครับวิ่งในที่แบบมืดๆอย่างที่ผมบอกครับ ในที่แบบตอนเย็นๆตอนค่ำครับ เท่มากครับ ถือออกมา เป็นซีรีส์ดำเขียวครับ นี่ครับ ปึ๊บปึ๊บไป นี่ ปกติถ้าเป็นผู้เล่นแบบผู้เล่นเกม Infestation ทั่วไปครับที่ไม่ใช่ไก่แบบผมอ่ะ ฟันทีเดียวตายครับถ้าได้มีสิทธิ์ถือดาบนี้ก็น่าจะฟันซอมบี้ทีเดียวตายครับ แต่เนื่องจากผมอย่างที่ผมบอกไปครับตั้งแต่ตอนที่แนะนำเจ้าตัว Cheytac ครับว่าถ้าผมถอดเกราะ ถอดอาวุธทุกอย่างครับไปต่อยกับซอมบี้ยังไม่รู้เลยครับว่าซอมบี้หรือผมมันที่จะชนะ นี่ครับเท่มาก เป็นดาบสีเขียว ผมว่าคาตาน่าธรรมดานี่ตกกระป๋องเลยอะเจออันนี้เข้าไปทีเดียว เจอ Razer Blade นี้เข้าไปทีเดียวนี่ครับถ้าถือเป็นมุมมองนี้ครับ ก็จะเห็นโลโก้ของ Razer นี่โดดเด่นเป็นสง่าเลยครับ นี่ครับถ้าวิ่งไปเป็นอย่างนี้ครับมันก็จะถือปกติโยกอึกอักอึกอัก ถ้าเดินก็เป็นอย่างนี้ครับ ซอมบี้ก่อน นี่ ฝีมือผมว่าไม่ธรรมดานะเนี่ย ไปเดี๋ยวเราไปหาที่ยืนดีๆก่อนเดี๋ยวซอมบี้ตบตาย เดี๋ยวผมจะพาไป ดูมุมมองจากมุมมองคนอื่นครับที่มองเข้ามาหาตัวผู้เล่นที่ถือเจ้าตัว Razer Blade นี้ครับว่า มันจะเท่ขนาดไหนครับมันจะเท่อย่างที่ผมแบบล่ำลือกล่าวขานไหมครับ อุ้ยล่วงครับ ดูครับขนาดผมกระโดดแค่นี้ผมยังล่วงเลยครับ นะภาษาอะไร ได้แล้วได้แล้วมาเดี๋ยวเราไปดูมุมมองผู้เล่นคนอื่นครับ เราไปดูมุมมองผู้เล่นคนอื่นกันบ้างครับว่ามองผู้ที่ถือดาบ Razer Blade เข้ามานั้นแล้วมันจะเท่ขนาดไหนครับ และนี่ก็คือมุมมองผ่านกล้องครับ เผื่อเพื่อนๆมองไม่เห็นครับซูมเข้าไปใกล้ๆเลยครับ โลโก้ Razer นี่โดดเด่นเป็นสง่ามากครับ ถือว่า เท่แบบ เท่แบบไร้คำบรรยายเลยครับเท่มากครับ สำหรับ Razer Blade ตัวนี้ครับ เรียกได้ว่า เจ๋ง ควรค่าคุณค่าแก่การมีไว้ครอบครองเป็นอย่างมาก สำหรับคอเกม Infestation แล้วก็คอเกม Razer ครับ ผู้ที่หลงรัก Razer และ Infestation ควรมีไว้ครอบครองครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำไอเทม เรียกได้ว่า สุดยอดไอเทม Limited Edition Special เลยครับตอนนี้สำหรับตอนณเวลานี้ที่ผมรีวิวครับนั่นก็คือไอเทมอย่าง Sniper Cheytac M200 ครับแล้วก็อาวุธระยะประชิดอย่าง Razer Blade ครับ เรียกได้ว่าไอเทม2ชิ้นนี้ครับถ้าเพื่อนๆที่อยากจะมีครอบครองครับให้เข้าไปร่วมงาน EXL 2015 Presented by Unity and ASUS ครับรับรองว่าเพื่อนๆมีสิทธิ์ที่จะได้รับไอเทม2ชิ้นนี้อย่างที่ผมถือนี่ไปครอบครองเลยครับ นี่ครับปืนเหน็บหลังถือดาบเขียวโอ้โหเท่สุดๆ ก็สำหรับวันนี้ครับผมก็ขอจบการแนะนำ หรือรีวิวเจ้าไอเทม2ชิ้นนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับในคลิปหน้าครับ ผมจะเอาอะไรมาให้เพื่อนๆได้รับชมได้ติดตามกันอีกนั้นก็สามารถติดตามได้ครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ